สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนคือเก่าครับมื้อนี้ พ้อกันไว้นะช่วงค่ำช่วงแลงเนาะมื้อนี้เนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามื้อแลงครับผม เงียบสนิทเลยนะครับ มีลมน้อยๆ นี่เห็นบ่ครับ มันจะมืดจักหน่อยนะครับเนาะ พี่น้องท่านไหนเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นะน้ำเนี่ยนะครับผม เอาเปิดแฟลชจังได๋ล่ะ เอาเปิดจังซี่ โอ้ เปิดแล้ว นี่ครับ อากาศเย็นๆ ลม มันอาจจะมืด มืด มืด นี่ เอาเปิดแฟลชเลยเด้นี่ รถยังมันเก็บดอกครับ เพิ่งเลิกงาน เพิ่งเข้าบ้านมา แล้วก็นั่งผ่อนคลาย นั่งเสริมเย็นอยู่ <laughs> ยังบ่เข้าบ้านเนาะครับเนาะ เป็นลมเย็นๆ คือฝนสิตกนี่ เบิ่งมันสิมาอีกบ่มื้อเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ เพิ่นก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ ผ่อนคลายเนาะ หลังเลิกงานมาก็สิมี ต้มเนื้อครับผม นี่ละ เงียบดี พุ้นน่ะ ฟ้าเหลี่ยมมับๆ อยู่ทางพุ้นพี่น้อง โอ้ย สิมาหาบ่ แต่ว่าลมเย็นๆ เด้ พุ้นคอกควาย ควายแดง คอกฟอกงัว แดงๆ เลยพุ้นน่ะ บรรยากาศดีนะครับผม พุ้นน่ะ เฮือนหลังขาวๆ ที่เห็นพี่น้องเห็นยามมื้อเว็น โอ้ย พุ้นล่ะ เบิ่งในกล้องมันอาจสิไกลแน่หน่อยเนาะ เงียบดี มีแต่เสียงลมครับผม ชอบมากเลยบรรยากาศจังซี่ <coughs> ชิมนี่เบิ่งครับ โอ้ย หนังอะ ชิมมึงดูเอ็นแจ่วเหรอ <laughs> ชิม ใส่เบิ่งก่อนนะ คำ ขม แจ่วขมครับผม <coughs> ต้มไปประมาณครึ่งมื้อ <laughs> นั่งนี่มันบ่เย็นมาไงครับ มันบังเนี่ย แต่ว่าคันออกมา วิดตัวนี้ปุ๊บนี่ อื้อหือ คนละโลกเลย มันขึ้นสวรรค์เลย <laughs> นี่นะครับ จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดจิ้งหยังไปซะละ ตรงไฮ่ตรงนาเนาะ เสียงรถเสียงลาก็บ่มีเด้ เงียบขนาด นี่แหละ แต่ว่าเสียทีมันจะแมงหลายจักหน่อยนะครับเนาะ อยู่ตรงหน้าเนาะ เตียงตัวนี้ก็ตากฝนไว้สักก่อน <laughs> มันหม่องไว้เด้ ครับ พี่น้องหลายคนสิว่า โอ้ย ถ่ายแต่บรรยากาศยามมื้อเช้าให้เบิ่งแท้ว่าซั่น เอามาเบิ่งยามมื้อแลงเบิ่งบัดทีนี้ เงียบสงบนะครับ รถก็สิบ่เที่ยวหลายเด้ยามมื้อแลง นี่ละ ตัวหลังบ้านนั้นปิดไว้นะครับ หน้าฝน ย้านแมงงอดแมงเม่าเข้า มันหน้าฝนมาย้านงูเข้าครับ ปิดไว้หน่อย เพียต้มไปเป็นหม้อครับผม ว่า โอ้ย น้ำสิบกเลยดา เห็นน้ำเด้อ <laughs> แม่ครัว โอ้ แม่ครัวคือหน้าบูด นะครับ อยู่สองคนนี่สบายสบาย ง่ายๆ กินหยังก็กินนะครับ นี่เด้กรงหมาสองกรงนี่ครับผม ที่ไปข้างนอกนี่ นี่ครับ นี่ โอ้ ข้างนอกนะครับ เอาหันลมวื้อๆ มา หายไปแล้วบัดนี้ ดีใจได้ว่าสิฝนสิตกมันจะเย็นนะครับ ลมวื้อๆ มา มีขี้ฝ้าก้อนหนึ่งดำปื้อๆ มา หายแล้ว เฮ้ย ทางหลังบ่ได้ย่างไปเบิ่ง อันนั้นมันมืด <coughs> สิประมาณนี้นะครับ ยามมื้อแลงก็บ่มีหยังหลาย อยู่นี่สองคนกะ นี่เด้ต้นนั้น ผักหอมมัน ปักเมื่อเช้านี่ครับ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่แหละที่ผมบอกสู่ฟังนะครับ เมื่อเช้ามาปักเลย ถึงไหน <laughs> เราใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเรียบร้อยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเห็นฮอดดาวที่นี่ บ่ตกดอก <laughs> มืด นี่ยังพันปลูกดอกนี่ โอ้ย เดี๋ยวเห็นฮอดดาวไปที่นี่ ตกดอก นี่ครับ ตอนแรกผมว่าสิเอาอันเตียงมาไว้ตรงนี้ มานั่งกันสังสรรค์กันยามหมู่ยามหยังมาหานะครับเนาะ ผมคิดว่าสิดีอยู่เด้ <laughs> นะครับ เปลี่ยน เอาหม่องหน้าบ้านโล่งไว้ เอาตรงนี้โล่งๆ ผมคิดว่าเด้ ในอนาคต <laughs> นะครับ หม่องหน้าบ้านไว้จอดรถก็ได้ครับหน่อย เอารถจอดนี่ก็ได้ เสียงหลังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาเหรอ โอ้ เสียงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> เสียงฝนมาแล้ว เอ้า ฝนสิตกแล้ว คลิปนี้ไว้นั้นไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝนก็สิตกเพราะฝนบาดเนี่ย <laughs> ดีคือกัน ตกมาแล้วนี่ฮ้อนนะครับ คนสิได้เย็นๆ เนาะ พี่น้องถ้าได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้อ้ายนัสนำแน่นะครับ เป็นกำลังใจให้นำนะครับผม เอาว่าหลายอย่างห้าง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ